เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทำ
ใน ช่วงแรก เราจะเรียนเราจะแบ่งเป็นสามช่วง ตอนนี้เราจะฝึกช่วงแรกก่อน ช่วงแรกก่อนนะ ช่วงแรกนี่เราจะฝึกรู้ก่อน ฝึกรู้ให้มาก ช่วงแรกนี่อย่าอย่าเพิ่งเอาเหตุผลถูกผิดอะไรทั้งสิ้นฝึกรู้ไปก่อน ในช่วงแรกเนี่ย งั้นคุณต้องรู้จักว่าตัวรู้จริงๆอ่ะมีอยู่กี่อย่าง ตัวรู้จริงๆมีอยู่ลักษณะอยู่ห้าอย่าง จำไว้นะ อันนี้คือตัวหลักเลยเป้าหมายหลักเลย ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวคิดเลย ตัวรู้จะมีความรู้สึกอยู่ห้าอย่าง คือหนึ่งรับ สองรู้สามสังเกตสี่เห็น ห้าไม่ทำอะไร ภาวะรู้จริงๆก็จะทำทำถ้าเขาจะทำก็ทำแค่หน้าที่รู้ เอาทำหน้าที่รู้แล้วจบเลย เอาทำหน้าที่รู้รับรู้สังเกตเห็นไม่ทำอะไรเนี่ยก็จะจบเลย ตัวเขาเอง แล้วไม่ว่าจะสิ่งที่จะถูกรู้สิ่งที่จะมาให้รู้น่ะจะเป็นแบบไหนก็ช่าง แต่เขาจะทำเขาจะมีอารมณ์แค่ห้าแต่ห้าตัวนี่แหละไปรับรู้เรื่องต่างๆหมดเลย นะ รับคืออะไร รู้จักรับไหม รู้จักรับไหม รู้จักรับไหมรับมันคืออะไร เวลาใครก็โยนของให้คุณทำยังไง เวลามีใครก็โยนของให้คุณทำยังไงอาการรับใช่ไหมโอเคนั่นแหละก็รับ เวลาใครก็โยนของให้เราจะต้องรับ เพราะว่าของนั้นน่ะจะดีไม่ดีเราก็ต้องรับ ใช่ไหม ตอนเนี้ย คุณสังเกตดีๆที่ว่ามีสิ่งที่จะโยนใส่คุณน่ะ อยู่ตลอดเวลาเลย แล้วคุณต้องรับ และสิ่งที่มันก็จะรับอยู่ตอนนี้โดยคุณไม่รู้ตัวเนี่ยมีกี่อย่างตอนนี้ ตอนนี้กำลังกำลังโยนของใส่อ่ะรู้จักไหม เรากำลังโยนของใส่อยู่เนี่ยรู้ไหมเนี่ย อาตมากำลังโยนอะไรใส่ให้ อาตมากำลังโยนอะไรใส่ให้ตอนนี้ อะไรอีก ไม่เห็นอาตมานั่งอยู่อะ เห็นไหม นี่ก็ไม่เห็น เห็นไหมเนี่ยหนึ่งรูปก็จะโยนใส่ทางตา เสียงก็โยนใส่ทางหู เห็นไหม กลิ่นก็กลิ่นทั้งหลายทั้งปวงก็จะโยนใส่ทางจมูก รสทั้งหลายก็โยนใส่ทางลิ้น ตอนนี้รู้สึกไหมว่ามันเย็นๆนะ ความเย็นความร้อนก็โยนใส่ทางกาย ไอ้ความคิดก็โยนใส่ทางใจ เห็นไหมว่ามีสิ่งที่โยนใส่เราอ่ะหกอย่าง อยู่ตลอดเวลาเลย เขาจะโยนใส่คุณตลอด แล้วเวลาเขาโยนใส่เนี่ยดีเขาก็ใส่ไม่ดีเขาก็ใส่ให้คุณเนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูทางธรรมชาติเดิมแท้เนี่ยเขาจะมีภาวะเนี่ยโยนใส่ไปเรื่อยเลยเอารูปโยนใส่เอาเสียงโยนใส่เอากลิ่นโยนใส่เอารสโยนใส่ เอา ผัสสะโยนใส่เอาความคิดนึกโยนใส่ไป แล้ว และสิ่งที่รับมีอะไรล่ะ ตา รับเรื่องรูปทั้งหลายหูรับเสียงจมูกรับกลิ่นลิ้นรับรสกายรับสัมผัสใจ ใจจิตอารมณ์เข้าใจไหม เนี่ย ใจจิตอารมณ์เนี่ย โอเคเดี๋ยวก็ว่ากันใจเขาก็รับอารมณ์ข้างใน แล้วก็โยนใส่มานะมันจะรับรับเป็นความรู้สึกข้างในเนี่ยมันรับ พอรับเสร็จแล้วเนี่ย ตัวรู้ล่ะมีที่รับไหม ตัวรู้มีที่รับไหม รับรู้ไง ตัวรู้ก็มีที่รับ ไม่รู้คุณโยนเรื่องอะไรมาฉันก็รับรู้หมดแหละ รับ รับเสร็จแล้วมันจะมีภาวะหนึ่งที่เรารู้ แต่คู่กันเลยเบื้องต้นต้องฝึกรับรู้ ฝึกตัวรู้ให้มันรับรู้ก่อนเบื้องต้นนี่นะฝึกสองตัวก่อนรับรู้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 ทุกเรื่องก่อน อย่าเลือก อย่าปฏิเสธรับรู้มันทุกเรื่องแหละมา จะดีไม่ดีเรื่องก็มันธรรมชาติมันต้องมาอยู่แล้วคุณก็ต้องฝึกรับรู้รับรู้รับรู้ อ่า เพราะว่าเวลามันโยนใส่มาปั๊บเนี่ย ตากับรูปเนี่ยถ้าไม่มีภาวะรู้เนี่ยมันจะไม่เกิดการรู้ทางตาเห็นไหม หูกับเสียงเนี่ยถ้าไม่มีภาวะรู้เนี่ยมันจะไม่รู้เสียง มันจะไม่รู้เสียง จมูกกับกลิ่นเนี่ยถ้าไม่มีภาวะรู้เนี่ยมันจะไม่รู้กลิ่น มันเกิดอยู่บ้างมันเกิดอยู่ไหม ก่อนมาปัจจุบันก็เกิดอยู่ไหมแต่คุณไม่สนใจอ่ะคุณไม่สนใจอ่ะคุณไม่สนใจภาวะรู้ที่มันกำลังรู้กลิ่นจมูกมันทำหน้าที่รับกลิ่นทำหน้าที่แสดงใช่ไหมคุณกินกินน้ำปานะมีไหม มันจะมีที่ มีที่อะไร ลิ้นมีที่รับ รสมีที่แสดง แล้วตัวธาตุรู้ที่เป็นวิญญาณธาตุก็ทำหน้าที่รู้เห็นไหมว่าคุณมีอยู่แล้ว คุณมีอยู่แล้วแต่คุณไม่สนใจมันเฉยๆเวลามันคิดขึ้นมาเนี่ยคิดขึ้นมาปั๊บมันก็กระทบกับใจใจมีที่รับ ไออารมณ์นี้ที่แสดงปุ๊บจิตก็ทำหน้าที่รู้เนี่ยเขารู้อยู่แล้วไงเขารับรู้รับรู้อยู่แล้วแต่เราไม่เคยมีสติกับการรับรู้เนี่ยมันปัญหามันอยู่ตรงนี้ ไม่เคยระลึกถึงการรับรู้โดยธรรมชาติที่เขามีอยู่แล้ว มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วใช่ไหม นี่ประเด็นที่หนึ่ง ฝึกรับรู้ นะ ตัวรับรู้เนี่ย เรามีเรื่องอยู่ทั้งหมดจะมีอยู่ หกเรื่อง เกิดอยู่ตลอดเวลาไหม แล้วต้องรู้ตลอดเวลาไหม มันก็รู้ตลอดเวลาแหละแต่รู้แล้วมันหลง มันไม่รู้แล้วรู้ไง มันไม่รู้แล้วรู้ไม่รู้แล้วแล้วอ่ะ รู้แล้วมันหลง เลยต้องหัดรู้ก่อนหัดรู้ก่อน เลยต้องมาฝึก พอฝึกตรงนี้ปุ๊บอ่ะตัวรับรู้อ่ะ ตัวรับรู้จะทำงานร่วมกันทีนี้พอเราฝึกอย่างนี้ปุ๊บอ่ะมันต้องอาศัยอะไร อาศัยเนี่ยอาศัยฐานรับ ให้รู้กับรับก็อยู่ด้วยกัน ให้รู้กับรับเนี่ยเขาอยู่ด้วยกัน เขาจะต้องมีกายไงเพราะกายทั้งหมดเห็นไหมกายทั้งหมดเนี่ย เป็นกายอย่างตาอยู่ที่กายไหม หูอยู่ที่กายไหมจมูกอยู่ที่กายไหมลิ้นอยู่ที่กายไหม ใจอยู่ที่กายไหม ใจยังงงอยู่มันก็อยู่ที่กายนี่แหละหัวใจอยู่ที่กายไหมเอางี้ก่อนแล้วกัน ทุกอย่างอยู่ที่กายหมดใช่ไหม ทุกอย่างอยู่ที่กายหมดเลย มันเลยต้องหาอุบายในการรู้กายให้เยอะ หาอุบายในการที่ระลึกรู้ที่กายให้เยอะก่อนเพื่อทำสถานีรับให้เข้มแข็ง รับรู้ให้เข้มแข็งก่อนไม่งั้นจะเลยไปคิด เลยเป็นที่มาว่าทำไมต้องเดินจงกรมทำไมต้องสร้างจังหวะทำไมต้องสร้างหูโน่นนี่นั่นเพื่อหลอกล่อให้เขามารู้กาย พอเขามารู้กายมากเข้ามาเข้าเขาก็จะรู้สถานีรับได้มากขึ้น ของเขาเอง เราจะเห็นว่าอ๋อมันมีร่างกายเป็นตัวรับนะ และเราจะเห็นว่ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยเป็นตัวแค่ผ่านไปผ่านมาเฉยๆมันไม่เคยอยู่เสียงอาตมาเนี่ยผ่านหูเนี่ย หายไปแล้ว หายไปแล้วตลอดเวลา ตรงนี้มันแค่ผ่านตัวผ่านไปผ่านมาร้อนผ่านมาผ่านไปเย็นผ่านมาผ่านไปเคลื่อนไหวเนี่ยกับแขนเนี่ยให้เกิดดูดิไอ้ตัวเคลื่อนไหวไม่ใช่แขนนะ วางปุ๊บมันก็หาย ถ้ามันเป็นอันเดียวกันนะไม่มีคนเป็นอัมพาต คนเป็นอัมพาตนะเขามีแขนไหมมีมีขาไหมมีแต่เขามีเคลื่อนไหวไหม มันเคลื่อนไม่ได้ เพราะว่าถ้ามันเป็นอันเดียวกันมันต้องไปด้วยกันไงเนี่ยตัวอ๋อมันเลยคนละอันกันนะก็เลยว่าต้องหัดว่ารับ อยู่กับร่างกายจึงอยู่กับฐานรับรู้ ถ้าคนไหนรู้สึกร่างกายเมื่อไหร่คนนั้นเริ่มอยู่กับฐานรับรู้แหละ เข้าใจนะ หรือก็ต้องหลอกให้เขาสนใจร่างกายให้มากก่อน เบื้องต้นเนี่ยเพื่อให้เขาละทิ้งจากการสนใจคิด การสนใจร่างกายเนี่ยมันจะทำให้เกิดการเข้มแข็งต่อการรับรู้ มันจะได้อะไรมาด้วย พอมันรับรู้ปุ๊บเนี่ย มันจะเกิดภาวะไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ เพราะไอ้หูตาหูจมูกลิ้นกาย เคยหวั่นไหวกับอารมณ์ที่มาถูกต้องตัวเองไหม เคยไหม ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย สมมติตาแล้วกันเห็นรูปเขาฆ่ากันตาก็ยังอยู่เหมือนเดิมแหละ เห็นรูปเขาดีกันตาก็ยังอยู่เหมือนเดิม เนี่ย โอ้เห็นรูปบางทีเห็นรูปสยดสยองตายังอยู่เหมือนเดิม ใช่ไหมตายังคงทำหน้าที่เหมือนเดิมหมดเลยหูเหมือนกันได้ยินเสียงคนว่าคนชมคนด่ายังอยู่เหมือนเดิมไหมหูอ่ะหรือไปกับเสียงด้วย เห็นว่าถ้าเราอยู่ตรงนี้ปุ๊บเราจะได้สมาธิโดยธรรมชาติทันทีเลย อยู่ตรงนี้สมาธิเกิดเลย เพราะมันตั้งมั่นอยู่แล้ว มันไม่เคยไปกับอารมณ์อยู่แล้วใช่ไหม ไม่เคยไปกับรูปกับเสียงกับกลิ่นกับรสแต่เราไม่ค่อยระลึกอยู่กับมันไงไม่มีสติระลึกถึงกายไง ไอ้นี่เราถ้าอยู่ในฐานนี้ปุ๊บถ้ามีสติปั๊บมันมีสมาธิทันทีด้วย แล้วมันเข้มแข็งเองเองเสร็จด้วยแล้วจะเห็นว่าไอ้เสียงกลิ่นรสทั้งหลายเนี่ยมันวิ่งรอบตัวเรา มันวิ่งวนวนรอบอยู่นี่แหละเดี๋ยวมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปอยู่ตลอดเวลาเลย แต่ที่ว่าเบื้องต้นคนต้องชัดเจนตรงนี้ก่อนว่าเออทำไมที่ต้องมารู้สึกที่ตัวร่างกายก่อน เพราะยังไม่รู้สึกที่ตัวรู้โดยตรงไม่ได้ กำลังเราจะไม่เพียงพอไง มันเยอะ ก็เลยเนี่ยต้องมาฝึกรับรู้กับร่างกายก่อน ต่อมาก็จะเป็นไอ้ตัวรู้อะทำหน้าที่สองตัวเนี่ยรับตัวรู้ก็จะรับทุกเรื่องเนี่ยตัวรู้มันรับทุกเรื่องแล้วมันก็รู้ทุกเรื่อง ตัวมันรับทุกเรื่องรู้ทุกเรื่องจะเป็นเรื่องดีไม่ดีไม่สนมันรับหมดมันรู้หมด แต่มันไม่เป็นกับเรื่องนะ รู้ทุกเรื่องแต่ไม่เป็นกับเรื่องที่รู้นะ อันนี้เราอาจจะยังไม่เข้าใจเพราะเราแยกไม่เป็นทำบ่อยๆเดี๋ยวจะแยกเป็นว่ามันรู้ทุกเรื่องแต่ไม่เป็นกับทุกเรื่องไม่เป็นสัตว์ไม่เป็นอะไรกับสักเรื่องเลยแหละแต่มันรู้ทุกเรื่อง หน้าที่ของมัน มันจะไม่เลือกหรอก เรื่องดีไม่ดีมันต้องรู้หมดมันจะไม่เลือก เรื่องชอบไม่ชอบมันจะรู้หมดอ่ะมันไม่ไม่เลือกคือพฤติกรรมมันก็รับกับรู้ แต่มาพฤติกรรมการสังเกต สังเกตเนี่ยก็จะเห็นว่า สิ่งที่จะรับรู้แต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีลักษณะไม่เหมือนกัน แห่งการสังเกตกระบวนการแห่งการสังเกตเนี่ย เวลาเราตาเรามองเนี่ยเราสังเกตได้ไหมว่าไอ้นี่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 เหมือนกันไหม เนี่ยสังมองปั๊บเนี่ยมันจะแยกแยกวัตถุ แยกวัตถุเหมือนฟังเสียงอ่ะเสียงเนี้ยกับเสียงเนี้ยต่างกันไหม กับเสียงเนี้ย แต่เสียงเนี่ยต่างกันไหม เนี่ยเขาเขาจะสังเกตสังเกตความแตกต่างของสิ่งที่เขารับมา ไอ้ตัวกระบวนการสังเกตเนี่ยเขาจะ แยกแยกแยกโอ้มันแตกต่างกันนะมันเป็นกลุ่ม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 เป็นแบบแบบแบบของมันเนี่ยก็สังเกต ไอ้ตัวที่สังเกตพฤติกรรมที่มันแตกต่างกันเนี่ย โดยไม่ใช่ใส่ชื่อนะ สังเกตเข้าไป สุดท้ายก็เห็นเห็นอะไร เขาว่าเห็นเนี่ยเห็นมันเกิดแล้วหาย เห็นมันเกิดอะไรก็ตามที่จะแตกต่างกันแค่ไหนก็ตามสุดท้ายมันเกิดแล้วมันก็หาย มันเกิดแล้วมันก็หายมันเกิดแล้วมันก็หายมันเกิดแล้วก็หาย นี่คือภาวะรู้ที่มันทำหน้าที่วุบเดียวเนี่ยครบห้าองค์องค์ประกอบเลย ครบห้าเลยนะ รับรู้สังเกตเห็นสุดท้ายอ่ะ มันเกิดหายแล้วต้องทำอะไรไหม มันจะไม่ปรุงแต่งต่อ มันจะไม่สร้างเรื่องต่อเรื่องนั้นสร้างมาแบบไหนก็แบบนั้นหายไปแบบไหนก็แบบนั้นเลยมันจะไม่สร้างเรื่องต่อ ที่สร้างเรื่องต่อไม่ใช่มันคือคิด ตัวเขาจะไม่สร้างเรื่องต่อนะ อันนี้ให้รู้จักก่อนรับรู้สังเกตเห็นเนี่ยคืออาการห้าลักษณะนี้ รวมเรียกว่ารู้สึกรู้สึกตัวที่ตัวรู้ แต่มาต้องต้องกำกับไว้ด้วย รวมเรียกว่ารู้สึกตัวที่ตัวรู้ บางทีก็เขาเขาพูดรู้สึกตัว รู้สึกตัวจริงๆอ่ะเอารู้สึกตัวที่ตัวรู้ รู้สึกตัวที่ตัวรู้มันตัวรู้กำลังทำหน้าที่ห้าอย่างนี้เสมอเสมอ ตั้งแต่เกิดมาจนบัดนี้ไม่เคยเปลี่ยนหน้าที่เลย ยังคงเดิม แต่จิตเราจิตเราอ่ะจิตเราก็ทำหน้าที่รู้อารมณ์เดียวกันเลยจิตคือมีหน้าที่รู้อารมณ์ จิตเลยแตกออกเป็นห้าตัวนี่แหละทำหน้าที่รู้อารมณ์แบบนี้ตลอดเวลา แต่อารมณ์ต่างหากที่มันหลอกล่อให้จิตหลงที่เฉย เขาก็เลยเห็นโกรธบ้างโลภบ้างหลงบ้างดีใจบ้างอันนั้นเรื่องของเขา เข้าใจนะ นี่ต่อมาก็เลยบอกว่า กระบวนการต่อมาการฝึกรับรู้เนี่ยนะ ฝึกตัวรับรู้สังเกตเห็นไปทำอะไรกับร่างกายก่อน กับการมีสติกับร่างกายก่อนในเบื้องต้นเลยบอกเมื่อกี้ได้ฝึกแล้วไงว่าอันนี้คือรูปแบบหลอกล่อ หลอกล่อให้ดึงความสนใจทำไงจะสนใจร่างกายให้เยอะขึ้นเยอะขึ้นก่อนในเบื้องต้นเนี่ยเพื่อทิ้งของเก่าก่อน กลับมาสนใจกับร่างกายคือสนใจกับร่างกายเนี่ยพอเรารู้ห้าเรื่องเนี่ย มันจะได้มาอย่างหนึ่งคือมันไม่คิด รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยไม่มีความคิด และคิดไม่เป็นตาหูจมูกลิ้นกายกลุ่มเนี้ยกลุ่มคิดไม่เป็น แล้วกลุ่มนี้ไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต มีแต่ปัจจุบันตอนนี้เท่านั้น กลุ่มนี้เป็นกลุ่มหนึ่งที่ที่ถ้าเราอยู่มากเข้ามากเข้าเราจะได้มา ซึ่งการอยู่กับปัจจุบันจะสัมผัสทุกอย่างบนโลกนี้เป็นขณะเดียวขณะเดียวขณะเดียวไปตลอด แล้วจะเห็นเลยว่าอ๋อมันเอาจากขณะเดียวนี่แหละนำไปคิด นำไปสร้างเรื่องต่อกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มวัสดุ วัสดุที่จะนำไปปรุงแต่งเป็นอะไรก็ได้ แต่ตัวมันอ่ะเป็นอย่างที่มันเป็นอยู่มันไม่สน แต่ว่าเราชอบเอาไปเป็นสร้างเป็นมโน สร้างมโนจินตนาการภาพอะไรต่างๆซ้ำซ้อนสับสนไปหมดเลยนะ กลุ่มนี้กลุ่มหนึ่ง ก็เรียกว่าให้อยู่กับร่างกายก่อนเมื่ออยู่ร่างกายทำยังไงก็ต้องสร้างรูปแบบบางอย่างขึ้นมาไง เรียกว่าเจตนาทำมันขึ้น เพื่อฝึกหัดให้อ่อน ถ้าไม่ทำขึ้นเนี่ยมันไม่ค่อยรู้มันลืม ดูสิเรามีเราเดินมาตลอดชีวิตแต่เดินอ่ะเห็นไหมเรารู้เกิดการเดินไหมทุกคนเดินแล้วรู้เกิดการเดินแต่ป่านนี้เข้าใจหมดแล้ว เดินแล้วมันไม่เคยรู้ไงเลยต้องสร้างบางอย่างสร้างรูปแบบบางอย่างขึ้นมาเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อหลอกล่อให้เกิดการสนใจ สนใจใส่ใจตั้งใจ แล้วก็มีสติในการระลึกถึงสิ่งนี้ให้บ่อยๆอันนี้คือเงื่อนไขเบื้องต้นนะ เลยบอกคุณจะต้องเอาตัวเบื้องต้นเนี่ยฝึกรับกับรู้ก่อนแต่ในการฝึกรับรู้จะมีสังเกตและเห็นแล้วก็ไม่ทำอะไรผสมอยู่ด้วยแต่เน้นที่ตัวรับรู้ก่อนรับรู้กับร่างกายรับรู้กับปัจจุบันขณะหนึ่ง รับรู้การมีสตินั้นพยายามให้มันมีสติให้มากกับร่างกายเนี่ย ในเบื้องต้นเนี่ย ทำยังไงก็ได้ให้มันสนใจร่างกายให้มากเช่นบอกแล้วว่าก่อนลุกกำลังลุกหลังจากลุกเห็นไหมมันได้ผลอะไรอันนี้สงคือสนใจร่างกาย ก่อนขยับ กำลังขยับหลังจากขยับแล้ว ก่อนกระพริบตากำลังกระพริบตาหลังจากกระพริบตาแล้วพวกนี้ได้หมดเลย หรือบางครั้งไม่ได้ก่อนก็ได้กำลัง ไม่ได้กำลังก็ได้หลัง มันทำให้เกิดภาวะของสติ ที่จะคลอเคลียไปกับร่างกาย สติก็จะทำให้ตัวรู้สึกตัวเนี่ยมีเป้าหมายในการสนใจร่างกายมากขึ้นก่อนในเบื้องต้น อ่า เพราะมันจะไม่ดูดูข้างในไม่ได้ข้างในบางคนดูได้ก็ดูเลย ไม่เป็นไรแต่ถ้าคนดูไม่ได้ต้องกลับมานี่ก่อน ถ้าไม่เกิดภาวะเนี่ยให้มีสติคือทำขั้นตอนในการสามขั้นกับขั้นตอนเนี่ยบ่อยๆเนืองๆต่อเนื่องเดี๋ยวจะค่อยๆเป็นนิสัยขึ้นมา ทุกครั้งก่อนหันกำลังหันหลังจากหันแล้ว หรือบางทีเฮ้ยไม่ทันว่าเอามันหันไปแล้วเราก็เอา เอ้ยมันก้มไปแล้วเราก็เอาอะไรก็ได้ที่ร่างกายเนี่ย ก่อนกลืนเอามันกลืนน้ำลายไปแล้วเราก็เอา ก่อนดื่มน้ำเอาก่อนดื่มน้ำไม่ได้มันกำลังดื่มหรือดื่มไปแล้วเราก็เอาเอาเพื่ออะไรเพื่อให้เขามาสนใจร่างกายให้มากขึ้น มากขึ้นมากขึ้นมีสติกับร่างกาย มันจะได้ตัวระลึกรู้ไปด้วยตัวระลึกรู้ร่างกายไปด้วยตัวรู้ก็จะเข้ามาอยู่ร่างกายเยอะเข้าเยอะเข้าเยอะนี่คือประเด็นแรก ดังนั้นคุณต้องทำก่อน สองวันเนี่ยวันสองวันเนี่ยคุณต้องทำก่อน แล้วเก็บถ้าคนไหนเก็บรายละเอียดได้ถี่ ทุกกิจกรรมนะ ต่อไปการยืนการเดินการนั่งการนอนก็ควรจะเปลี่ยนไป ที่เคยยืนเดินนั่งนอนแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอ่ะมันจะเริ่มมีภาวะรู้ขึ้นมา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 เรื่อยๆนี่คืออันต้นเบื้องต้น ฉะนั้นทำตรงนี้ก่อน แต่ไม่ต้องห่วงมันมีอันอื่นต่อ ขอให้ทำแรกก่อนว่าทำยังไงจะ ชีวิตเนี่ยจะเบิกบานเพราะการตื่นรู้เนี่ยทำตัวรู้ให้มันตื่นตื่นกับมากับชีวิตก่อน คือร่างกายที่เป็นชีวิตจริงๆนี้ให้ได้ก่อน นะขั้นตอนเนี่ย ฉะนั้นเวลาเราทำปฏิบัติไปปั๊บเนี่ย มันจะเป็นการสร้างจังหวะก็ดี เดินจงกรมก็ดี อ่า หรือทำ สามการก็ดี หรือทำขณะเดียวก็ดีนี่เรียกกลุ่มปัจจุบันเนี่ยนะมันจะเป็นเดินจงกรมสร้างจังหวะขณะเดียวสามการอันนี้เราเป็นกลุ่มกระตุ้นให้จิตสัมผัสกับอารมณ์ปัจจุบันขยันรู้ในเบื้องต้นให้ได้ก่อน เพื่อหล่อเลี้ยงให้เกิดกำลัง ในขั้นต่อไป ที่จะพาไปสู่กระบวนการในการฝึกแยกอารมณ์ ฝึกแยกอารมณ์กระบวนการที่สามคือฝึกวางอารมณ์ จะมีสามช่วง ฝึกรู้ ฝึกแยกแล้วก็ฝึกวาง ให้มันได้อย่างเงี้ย มันจะจบ จบหลักสูตร แบบนี้นะ ตั้งใจฝึกฝนและเบื้องต้นเนี่ยมีศรัทธากับการกระทำให้มากขึ้นบ่อยๆทีๆเนืองๆต่อเนื่องเอาแค่ขณะเดียว ขณะเดียวที่มีคุณภาพ อย่าทำปล่อยให้จิตใจเม่อลอยไปโดย เราทิ้งเราทิ้งชีวิตเรามาตลอดชีวิตเราทิ้งชีวิตให้ไร้ประโยชน์ไม่มีที่พึ่ง สาะแสวงหาจุดยืนตัวเองไม่ได้มานานแล้วตั้งแต่นี้เราไปเราพยายามเริ่มขึ้นแบบนี้นะ